สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้พ่อเพลินจะพามาตัดไม้นะครับ ตัดไม้ด้วยเลื่อยไฟฟ้านะครับ เลื่อยไฟฟ้า รุ่นนี้จะใช้แบตเตอรี่นะครับ ใช้ชาร์จแบตเตอรี่ ไม่ได้ใช้น้ำมันเครื่องนะครับ จะชาร์จแบต ก็ใช้ได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ นี่ครับหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเปิด สวิตช์ไฟนะครับ แล้วก็คันเร่งเราก็เร่งได้เลยนะครับเนี่ย ถ้าเราไม่ใช้เราก็ปิดตรงนี้ครับเนี่ยครับคุณผู้ชม ก็จะมีบอก safety card หมดเลยนะครับ ระบบป้องกันอะไรหมดเลยนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นน้ำมันครับ น้ำมันฟันเฟืองนะครับ ไล่โซ่นะครับ อย่าให้น้ำมันหมดนะครับ ตัวนี้ ถ้าน้ำมันมันหมด ก็คือเครื่องพังเลยนะครับ เราควรตรวจดูทุกครั้งนะครับ ที่เราจะใช้นะครับ ตอนนี้น้ำมันเหลือแค่นี้ครับ อยู่ตรงนี้ครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวล็อกนะครับ ตัวล็อกของตัวนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้กันเลยนะครับ ดูสิครับต้นไม้ ต้นใหญ่ขนาดนี้จะไหวไหมครับ เครื่องขนาดนี้ครับ ต้นสะเดาด้วยครับ สองต้นเลยครับหักโค่น พายุเข้าวันนั้นนะครับ ล้มใส่นาหมดเลยครับ เดี๋ยวพ่อเพลินจะสาธิตในการตัดนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวพ่อเพลินจะทำการตัดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้เลื่อยไฟฟ้ากันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ใส่ถุงมือให้เรียบร้อยเลยนะครับ เปิดเครื่องตรงนี้ครับ ชมเห็นไหมครับว่าเรา ใช้ตัดกิ่งเล็ก ได้สบายครับสะดวกสบายเลย เราไม่ต้องไปฟัน ให้ใช้แรงเยอะ ใช้มีดฟันกว่าจะเสร็จ อันนี้ใช้ รถไฟฟ้านี่แหละครับผมง่ายที่สุดแล้วครับดูครับคุณผู้ชม ตัดกิ่งเล็กๆนี่ขาดกระจุยกระจายหมดเลยนะครับ ตัดยังไม่ถึงชั่วโมงเลยครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ ใกล้จะเสร็จแล้วครับ เครื่องนี้ใช้ดีจริงๆเลยครับผม ไม่กินน้ำมัน ใช้แค่แบตเตอรี่ หนึ่งก้อนเท่านั้นก็สามารถตัดได้เป็นชั่วโมง คุณผู้ชมคิดว่า เลื่อยแบบนี้ใช้ดีไหมครับผม พ่อเพลินว่าใช้ดีนะครับ สำหรับตัดกิ่งเล็กๆตัดได้เยอะด้วยครับ ไม่เปลืองแรงของเรา เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมครับ ใช้เครื่อง ตัดเมื่อกี้นะครับ ตัดได้เยอะเลยครับ ครับ ตัดกิ่งเล็กๆก็พอใช้ได้ครับตัดกิ่งเล็กๆแต่ท่อนใหญ่ๆคงไม่ไหวแล้วครับ เพราะว่าแรง มันไม่ถึงครับตัวนี้ ต้องใช้เครื่องน้ำมันอย่างเดียวครับเครื่องนี้ครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นนี้ครับ ใช้ แบตเตอรี่ก็สามารถตัดพวกกิ่งไม้เล็กๆอะไรได้หมดนะครับ ถ้าเป็นท่อนใหญ่ๆอย่างนี้โอ้โหสู้ไม่ได้ครับ คุณผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามมาพล Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ